สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง โรงชำเบียร์สตรอเบอรี่เด้อครับเด้อ นี่ครับโรงชำงามๆครับ เบียร์สตรอเบอรี่นะครับ เป็นเราเสียไปลงแปลงนะครับนี่ กำลังแยกกำลังเลือกพันธุ์อยู่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศครับผม คือโรงชำนะครับเนาะ เพาะชำเบียร์นะครับ สิมีบาบอมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับกำลังคัดแยก พันธุ์เบียร์สตออยู่ครับ พันธุ์นี้บ่เอาเด้อครับเพิ่นบ่เอาแล้ว ก็สิเหลือพันธุ์เดียวนะครับตอนนี้ ครับ นี่คือโรงเพาะชำนะครับเนาะ โรงเพาะชำเบียร์สตรอเบอรี่นะครับ
ครับผม
โรงบะใหญ่หรอครับ นี่ครับงามๆเอาโชว์พี่น้องกันด้วยนะป้าบอม
นี่ครับเปียสตรอเบอรี่
งามบ้านเฮาก็สิประมาณ50ถึง 80 บาทนะครับ
นี่ครับ ดึงใบ
ก็จะเอาใบแห้งออกนะครับ
แตงครับแตง
แต่งออกเพื่อที่จะไปลงแปลง น่าจะมืออื่นเนาะครับเนาะป้าบอม
เนี่ย มืออื่นครับมืออื่นปลูกครับ
จะมืออื่นเอาลงแปลงนะครับ ครับต้นงามๆครับ ใส่กระซิม นะครับ
เลี้ยงไว้ครับ
นี่บีลิตครับบีลิต ถ้านายจ้างเพิ่นว่าบ่เอาแล้วครับ พันธุ์นี้สิเปรี้ยวอมหวานนะครับบ่แม่นหวานอมเปรี้ยว
เปรี้ยวลายกว่าหวานครับ
เปรี้ยวหลายกว่าหวาน
ไม่มานมากครับไม่มานมาก
เนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเพิ่นไปทางนี้
ไป
เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศ อันนี้เพิ่นบ่เอาได้ครับเด้อนี่ เพิ่นบ่เอาทิ่ม
บงามครับ
ผู้ใดสิ มันบ่งามครับ
แคะมันแก่นเลย
ผู้ใดสิเมื่อบ้านก็เพิ่นก็สิเอาเมื่อไปปลูกนะครับปลูกอยู่ไทย เอาไปได้เลยครับผมเพิ่นบ่แพงครับ นี่นะครับ อย่างงามๆครับ ต้นสูงๆอัวเนาะแม่นกากับอัวเนาะบาบอมเนาะ แม่นกากับแม่นอัวเนาะ นี่ครับ บ้านเฮาผมบ่แน่ใจเด้อครับว่า50หรือ80 บาทนะครับ
โอ้
ตอนประมาณนี้
แพงอยู่ได้นี่ขายบ้านเฮา
นี่ครับ ออกหมากแล้วก็มี <laughs> ครับสุกแล้วก็มีบ้าบอมเพิ่นเบิ่งเนี่ย
เอาบ่เอาบ่จักหน่อยบ่ เอาบ่
<laughs> หน่วยสุกก็มีครับพี่น้องโอ้หน่วยบักใหญ่พุ่นเนาะ
โอ้เดี๋ยว
แดงๆฉ่ำๆเลยเนาะ <laughs> นี่นะครับก็สิแยกใส่กระซิมนะครับเนาะ แยกใส่กระซิม คัดเอาต้นพันธุ์มันดีๆพันธุ์มันงามๆครับผม เอาไปขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์อยู่อิสราเอลสิแตกต่างกับอยู่เมืองไทยเราเด้อครับเด้ออยู่เมืองไทยเราก็สิ หนวดต่อเนาะเอาไหลต่อ ขยายลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้ แม่พันธุ์ต้นเดียวนะครับเนาะเอาไปขยายเป็นร้อยเป็นพันได้นะครับเนาะ
ขยายไปเรื่อยครับ
ขยายไปเรื่อยๆ ให้บ่าวหนึ่งใช้วันเพิ่นมา ขึ้นทำการแสดง
บ่าวหนึ่งชัยวาน รีวิวหน่อย รีวิวให้ บ้านเบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งนำเนาะ
ให้ไทยบ้านเพิ่นเบิ่ง นี่นะครับเนาะงามๆ พันธุ์นี่ก็งามเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นบ่เอาเสียดายอยู่ ก็แม่นอยู่เมืองไทยเฮานี่สิเอาแจก ผู้ละ10ต้น20ต้นโลดแล้วนี่ มึงแน่งามคักพุ่นน่ะ
เรียนตามกลางเลย
แต่มันอยู่เมืองไทยก็สิไล่แจกพุ่นละผู้ใดบ่เอาก็สิแจก มันฮ้อนนะครับเนาะโล่งพอช่ำก็น้อยๆ
วางจากเม็ด เม็ดกว่า
ว่าหนึ่งเนาะ
หวาน
กวงว่าหนึ่ง หม่องพอช่ำก็ได้
บัวเอาน้อยกันละ
พร้อมปลูกหมดบ่นี่
พร้อมลง
หรือบ่เอานี่ อันนี้บ่เอาเนาะ
บัว มันบัวงามครับ
สามอันนี้บ่เอา
มันต้นน้อย
ก็ตายอะไรทำไม
นี่ครับ นี่บ่เอา มันเป็นแต่บ่แข็งแรงเลยครับหรือบ่เอามัน
เป็นสัญญานะ
บ่เป็นแต่ได้พันธุ์ นี่ครับ ตรงนี้บ่เอา คันว่าบ่เอาซ้ำนี่บ้านเฮาก็สิห้อยไร่ละ10ที่เพิ่นขายกันอยู่ก็ได้ไร่ละ10
มองเดินยากเลยบอม
ดินได้
สถานนี้จำไม่ได้
งามๆสูงๆ นี่ครับถ้าอยู่เมืองไทยเราก็สิเอา ไหลตัวนี้นะครับเนาะ เอา ใส่กระถางต่อไปอีกนะครับเนาะคล้ายๆประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นสิขยายพันธุ์แบบใส่แป้งนะครับเนาะใส่แป้งดิน งามๆครับ ประมาณจักเดือนละเฮ้ยนี่เฮ้ย ตัวนี้
เหี้ยว่าเหี้ย
เนาะ4 เดือนแล้วเนาะครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้4 เดือนตั้งแต่ตุละ ฝนเริ่มตก ไห
เร่ง
ลออกหนวดออกก็เอามาช่ำครับ
สภาพบ่ ส่งคนเร่งคนเดือนนี้ก่อน
ช่วงประมาณธันวาพุ่นละพฤศจิกาธันวา
กาธันวาพุ่นแหล้ว
คนเร่งส่งคนเร่ง
ครับ
ดีมากวะ ใช้ต้องเต็มมันมาเป็น
พฤศจิกาธันวาก็เอา หนวดเอาไหลมันมานะครับเนาะ เอาแบบนี้แหละครับนี่ มาช่ำใส่กระถางน้อยๆนี่ไปนะครับ ช่ำใส่กระถางแบบนี้ไป โอ้ดียังมีลมเข่าอยู่อีกน้อยอยู่เนาะ ตอนนี้ครับ อยู่อิสราเอลก็ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าแล้วนะครับ แดดร้อนๆ บ่มีหยังเฮ็ดยาง ถ่ายเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่นะครับ เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับเนาะอยากลองปลูกเบิ่งนะครับ ปลูกง่ายๆปลูกไว้กินเองนะครับเนาะ เอาเงิน500ไปซื้อต้นละ10 บาท50 บาทก็ได้มาขยายพันธุ์เอานะครับ ขยายใส่กระถางแบบนี้นะครับ บ้านเฮาก็250โลละ300หรือว่า500นะครับ ลองเบิ่งนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็ลองทักเพจเข้ามาสอบถามเบิ่งก็ได้นะครับเนาะ
คอมเมนต์ถามนะครับคอมเมนต์ถามเลย
หรือสิคอมเมนต์มาในคลิปนี้ก็ได้นะครับ
บอกว่าสูตรบอกวิธีปลูกว่า
สิบอกสูตรบอกวิธีนะครับเนาะ บอกปุ๋ยนะครับเนาะปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยบ้านเฮานะครับเด้อปุ๋ยบ้านนี่อยู่บ้านเฮามันหาบ่มีดอก
บ่มีแล้ว
สูตรปุ๋ยนะครับเนาะ ให้ปุ๋ยให้น้ำจังใด บ่ปลูกบ่แม่นว่าปลูกได้แต่เมืองหนาวนะครับเด้ออีสานบ้านเฮาก็ปลูกได้หมดนะครับ อากาศร้อนยังสุกดีครับ เร่งน้ำมันลงไป
ฮ้อนแห้ง งาม
ยังร้อนยังดี ออกดอกสุกง่าย กันหนาวนี่มันบ่ออกดอกเลยครับ กันหนาวนี่มันดอกกูด หมากเป็นขี้ทูดครับหมากบ่ตึง คันบ้านเฮากับกล้าคันเป็นกล้าก็โอ้ยงามนะครับ บ่ยากเด้อครับเด้อปลูกสตอนี่บ่ยากอย่างที่คิดนะครับ อยู่นี่แห่งเป็นขี้ดินทรายแล้วครับยังปลูกได้ ว่าแต่น้ำถึงมันนะครับ ปลูกได้กินหมด แต่ว่าสิหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็อยู่ที่การดูแลรักษามันดอก คันแต่งใบเน่าใบเสียมันออกได้ก็มันก็หน่วยงามครับหน่วยใหญ่
แต่เบียร์ใส่ยังเป็นหน่วย ถ้าลงมาตันอยู่นี่
งามเนาะ
ยังไม่ได้ลงหอดแปลงดินด้วยครับนี่ ยังออกหมากแล้วนะ
โอ้ยงามเลย
ออกหมากออกดอกแล้วครับนี่
ร้อย
หมดแล้วตั้งให้กันบวมละ ว่าตั้งให้กัน
งามหลายพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ครบหรือเปล่า ครบหรือเปล่าครบดิ
เพิ่นเอาจักกะซิมก่อนนี่
25คนละจี
25
เออ
ไปจักกะซิมก่อน โอ้ต้นนี้คืองามแต่บ่ งามแต่ต้น
งามบ่
โอ้พุ่นน่ะ
งามคือคนเหรอ
โอ้ ติดง่ายแล้วนี่เนาะ ง่ายก็สตาร์ทรถเนาะติดง่ายขนาด
เดี๋ยวคิดกัน
อันนี้เป็นคุยกับข้าวเนาะเห็นป่ะไอ้หนึ่ง
เดี๋ยวบ้านเฮาล่ะคุยพายเขาปลูกต้นไม้ไหม
ปุ๋ยมะพร้าว
เดี๋ยวบ้านเฮา
สำหรับปลูกต้นไม้
คุยกับข้าวได้ครับนี่ได้บ่แม่นขี้ดินนะครับ
เดี๋ยวบ้านเฮาล่ะแต่กันมีขายมัน
ใส่คุยกับข้าวนะครับ
อะไรอีก เดี๋ยวบ้านเฮา
โอ้งามครับพี่น้องครับ ต้นนี้ครับนี่ เงาใหญ่นี่ แตกดีขนาดเด้อครับนี่เด้อแตกไหลแตกหนวดดีขนาดเด้อนี่ เงาใหญ่ๆจริงๆ คุณนะ อันนี้เอาลงยังไงนี่บอมเอาลงเทือละต้นหรือว่าเอาลงเป็นนี้เลย
เหมือนกันเลยเดี๋ยวมันเป็นต้นแฝดเนี่ย
เอาลงยังสิเลย
เงาเดียวกัน
แย่ตัวต้นอันนี้ออก
แกแต่ถาดดำนี่ออกเนาะ โอ้หากงามพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
พวกนั้นมึงตอนปลูกมือกัน
อื่นเนาะ
ปลูกมือ
เดี๋ยวอื่นที่พาพี่น้องไปเบิ้ง พุ่นนะ ผู้ใดสนใจอยากลองปลูกเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อปลูกหาต้น10ต้นก็แล้วแต่นะครับเนาะ ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ้งลองทักเข้ามาถามเบิ้งนะครับเนาะ บอกสูตรเมดเพิ่นว่า
บอกวัดคนเนี้ย
บอกเมดซุแนวบอกตั้งแต่เอาไหลมาช่ำใส่กระถางแบบนี้นะครับเนาะ จนฮอดได้กินหมากนะครับ มีแต่คนไทยคนอีสานบ้านเฮาแต่พี่น้องเอ้ยปลูกอยู่นี่ก็ได้สตรอเบอรี่นี่ตายยากเด้อพี่น้องเอ้ยต้นสตรอเบอรี่นี่ หักข้อใส่ขี้ตมยังบ่ตายนะครับ
ไปพาร้อน
<laughs> เนาะ
บ่งัดขึ้นตายสิตายง่ายนะ
เหยียบใส่ขี้ตมยังบ่ตายเนาะขนาดอยู่ใต้ผ้ายางดำยังบ่ตายนะ
บืนขึ้นมาเนาะ
ยังกืนขึ้นมาแท่งหนวดแท่งหมากขึ้นมาเสืออยู่ งามงามสะอ่อนเบียร์ได้เนี่ยงามหลาย เนาะ บ้านเฮานี่ไปเฮ็ดแต่งสีละขายเนาะ ไปขยายใส่แปลงขายเอา บ่ต้องไปขยายใส่กระถางใส่นั่นคือเพิ่น เฮ็ดแปลกแบบนี้ที่เฮาต้องเฮ็ดสูตรอิสราเอลเด้ เอามาเรียนรู้ อยู่อิสราเอลเด้สมหาลัยการเกษตรบ่ได้อิสราเอลนี่ แต่ว่า YouTube นี่ซ้ำห้องสมุดนะ
จดไว้เนาะบันทึกไว้เนาะ
ให้เฮาเดี๋ยวเรื่องเล่าดีๆเรื่องเล่าลูกอีสานที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้านะครับเนาะเขียนลงไปใน YouTube นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้ศึกษานะครับเนาะ วิธีการ ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่ อิสราเอลนะครับ เพื่อพี่น้องที่เคยเฮ็ดอยู่แล้วแต่ว่ามันบ่คือกันนะครับลองเบิ่ง ลองศึกษาเบิ่งนะครับ
5 บาทก็ต้นหนึ่ง ที่หนึ่งเขาขายต้นละ25 บาท
ต้นละ25เช็คเนาะ
โอ้
25เช็คเป็นเงินไทยเท่าไดบ้าบอม
200 กว่าบาท
200 กว่าบาท
เงินไทยก็200กว่าเนาะ
300ไป
ต้นละ 300บาทไป
พ่อหรือบ่บอม สาม
ต้นละประมาณ300บาท แต่อยู่เมืองไทยเนาะ
300 กว่าบาท
แต่ว่าพูดถึงว่าถ้า เอาพันธุ์มันกลับเมื่อไปบ้านนี่ว่าสิไล่แจกพี่น้องพุ่นนี่
สั่งไว้ตัว
บ่ให้ซื้อจักบาทนะครับ
แจกเลยบ่
โอ้แจกเลยนะ แจกพี่น้องสุผู้สุคนเลยนะบ่ให้ซื้อจักบาทนะ เอาเมื่อก็เอาเมื่อฟรีเนาะ ไปเอาน้ำเพิ่นเองแจกรถนะ บอกว่าสูตรปลูกกันนะ แต่ว่าคือสิไปสอนปลูกอยู่สุบ้านบ่ได้ดอกนะ <laughs> บอกทางเฟซทางคอมเมนต์เอานะครับ อย่างงามสะอาดหลายพุ่นนะ มากซุกเลย เอาแม่บ้าบอมกินได้แม่ มากซุกนั่นพุ่นนะเต็มอยู่พี่น้องอยู่ข้างในพุ่นนะมาก เป็นออกมาก3 เดือน 4 เดือนนอนนี่ ช้ำไป ช้ำไปก็ให้แต่น้ำนะครับพี่น้องเปิดแต่น้ำให้มันเท่านั้นแหละ ผมมีไต
โอ้ยอย่างนี้มันมาถึงลูก
ผู้ลางคนก็สิสงสัยเด้เป็นหยังมันคือต้นน้อยแท้4
โง่
เดือน เพิ่นแต่งใบออกตัวครับ
นี่ยังบอกขี้เกียจ เดี๋ยวแต่ยอดเดี๋ยวแต่ใบเดียวขอรอกับยอดื
ค อจังสมมุติว่าใบมันแห้งจังซี่น้อยนึงเนาะต้องแต่งออกนะครับ
นี่เป็นไก่เหนียวเดี๋ยวแต่ยอดเดี๋ยวแต่ใบแหลกกับยอดมันก็ได้คนนี้บอก ใบแหลกสุดแหลกนี่บอก
เนี่ยมันก็เลยต้นสำนีนะครับเนาะ3 เดือน 4 เดือน มันเลยต้นบ่ใหญ่
โอ้ยเปิดเพลงนะ เราไป
ผมว่าอาทิตย์2 อาทิตย์นี่ผม
แล้วก็โดนเปิดเพลง
ค่อยเปิดน้ำให้มัน
ที่ส่งเขาหน่อยแล้วเปิดเล่นกัน
ช่วงนี้บ่แม่นช่วงนี้มือเว้นมือมันช่วงหน้าร้อนมือเว้นมือแต่ว่าช่วงช่ำใหม่ๆบ่ค่อยได้เปิดดอก
เปิดมือละเทีย ส่งเขาเปิดมาแล้วหอดมาเปิดหน่อยเปิดได้มาส่ง
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ด้วยครับเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำนี้ด้วยครับเด้อ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามนำแน่นะครับเนาะ ผู้ใดสนใจที่อยากปลูก
มันก็เกี่ยวก็ได้ไม่เกี่ยว
ผู้ใดที่อยากปลูกนะครับเนาะ
ก็ได้มึงจักเกี่ยว
สนใจก็ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้หรือว่าทักเฟซผมมาก็ได้ครับเด้อเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ